หลายคนสงสัยว่าทำไมผมถึงลงปาร์ตี้ลิสต์ลำดับสุดท้าย จริงๆ100นะครับหัวหน้ากรุณา เป็น99ก็เลยกลายเป็นวิโรจน์99โชคดีไม่ใช่วิโรจน์88เดี๋ยวถามชัยธวัชได้นะครับชัยธวัชถามผมว่าจะเอาหมายเลขอะไรผมบอกว่าขอหมายเลขสุดท้ายได้ไหม ชัยธวัชบอกแล้วถ้าไม่ได้ผมบอกเลขไหนก็ได้แต่ขอไม่88เพราะโดนแซวยันลูกบวช ทุกคนรู้ว่าก็คงไม่ได้เป็นสสอีกแล้วใช่ไม่ใช่ แน่ เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะเหตุผลมาจากเพื่อนสสมาบอกกับผมว่าพี่เชื่อไหมว่าเราจะเป็นรัฐบาล ผมบอกว่า เชื่อ ไอ้น้องคนนั้นบอกว่าพี่ผมก็เชื่อเหมือนกันแต่ฝากทีนะครับเพราะยังไงอ่ะพี่ก็คงได้เป็นสส รู้จักวิโรจน์น้อยเกินไป ผมกลับไปคิดประมาณสักครึ่งชั่วโมง วิโรจน์มันต้องเดิมพัน ผมบอกว่าพอกันที ไม่เข้าสภาแล้วเดินเข้าตึกไทยคู่ฟ้าดีกว่า ทุบหม้อข้าวหม้อแกงกันไปเลย เบื่อแล้วสภาไปกินข้าว ที่ทำเนียบรัฐบาลดีกว่า มันต้องเดิมพันอย่างนี้และคนที่จะพาผมเข้าสภาจูงผมเข้าตึกไทยคู่ฟ้าในสมุทรปราการคือเพื่อนของผมทั้ง8คน ดังนั้นสุดท้าย8 กุมภา ไม่ได้กาเพื่อใคร กาเพื่อพวกเราลูกหลานของพวกเราให้ไปมีอนาคตใหม่
หนูอยู่ไหนลูก
ให้ประเทศของพวกเรามีความก้าวไกล
เอ้าแม่ก็นึกว่าหนูมา
กา สองใบให้พรรคประชาชน
หนูไลฟ์ช่องหลักเลยนะแม่ลงไปแล้วช่องหลักอ่ะ
และลำดับต่อไป แม่ ผมต้องขอเปิดให้กับหัวหน้าเก่าของผม อดีต หัวหน้าพรรคก้าวไกล และเลขาธิการพรรคก้าวไกลเป็นใครไม่ได้นอกจากชัยธวัช ตุลาธน
ประชาชนยังคงเดินหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือผู้คนและการเดินทาง ประชาชนยังคงเดินหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือผู้คนและการเดินทาง ประชาชนยังคง
เอาปรบมือให้กับว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมรัฐบาลประชาชนวิโรจน์ ลักขณาอดิศรได้แล้ว ขอเสียงสมุทรปราการหน่อยครับ เอาให้ดังถึงสามย่านมิตรทาวน์ไปเลย